ในเดือนมกราคม สองพันสิบสอง ร่างไร้ชีวิตของแอนนาทอมสันหญิงสาววัย สามสิบ ปีถูกค้นพบในห้องนอนหลักของบ้านในย่านชานเมือง ในแอตแลนตารัฐจอร์เจียการสืบสวนที่ตามมาเปิดเผยเรื่องราวที่น่าสลดใจของความรักการไถ่รถและความโกรธที่นำไปสู่ความตายเพียงแค่ แปด เดือนก่อนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเอ็ด แอนนาได้แต่งงานกับไมเคิลทอมสัน วิศวกรซอฟต์แวร์วัย สามสิบสี่ ปีในสิ่งที่ดูเหมือน จะเป็นการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบแต่เบื้องหลังประตูปิดของบ้านพวกเขามีความลับที่เริ่มจะเน่าเฟะความลับเหล่านั้นในที่สุดจะนำไปสู่หนึ่งในคดีฆาตกรรมในบ่อ หานอที่ช็อกที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ ในวันที่ หก มกราคม สองพันสิบสอง เช้าวันที่หนาวเย็นในแอตแลนตาเริ่มต้นขึ้นเมื่อศูนย์รับสาย เก้าร้อยสิบเอ็ด ได้รับโทรศัพท์ที่ทำให้ชุมชนทั้งหมด ย่ำแย่เสียงจากปลายสายสงบ และมีการควบคุมอย่างน่าขนลุกไมเคิลทอมสันวัย สามสิบสี่ ปีรายงานการเสียชีวิตของภรรยาของเขาน้ำเสียงของเขาแบนราบ และไม่เร่งรีบคำพูดของเขานั้นตรงไปตรงมาและน่ากลัวซึ่งเป็นการตัดกันอย่างชัดเจนกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะค้นพบในไม่ช้าที่อยู่ที่เขาให้มาได้พาพวกเขาไปยังย่านชานเมืองที่เงียบสงบซึ่งที่นั่นความวุ่นวายที่ใหญ่ที่สุดมักจะเป็นเสียงสัญญาณการขโมยของรถยนต์หรือ สุนัขเห่า เมื่อเจ้าหน้าที่คนแรกมาถึงบ้านพวกเขาพบว่าประตูหน้าบ้านถูกเปิดทิ้งไว้เล็กน้อย เหมือนกับว่ามีใครบางคนรีบออกไปแต่กลับลังเลในช่วงสุดท้ายบ้านดูสงบ และไร้พิรุธ ในตอนแรกเฟอร์นิเจอร์จัดวางอย่างเรียบร้อยเคาน์เตอร์สะอาดและกลิ่นของเทียนวานิลายังคงค้างอยู่ในอากาศแต่แล้วเมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องนอนหลักภาพลวงตาของความเป็นปกติกลับแตกสลาย แอนนาทอมสันวัย สามสิบ ปีนอนเหยียดยืดอยู่บนพื้นใกล้ปลายเตียงการเห็นเธอนั้น ทำให้ใจสลายรูปหน้าอันอ่อนโยนของเธอไม่สามารถรู้จักได้จากรอยฟกช้ำริมฝีปากแตกและตาของเธอข้างขวาบวมปิดสนิทเลือดที่อยู่ใต้ศีรษะของเธอเริ่มแห้งและเปื้อนพรมสีครีมมือข้างหนึ่งของเธอเหยียดออกไปเหมือนกับว่าเธอพยายามเอื้อมมือไปหาบางสิ่งบางอย่างหรือใครสักคนในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ไม่ไกลจากนั้นโทรศัพท์ของเธออยู่ที่พื้นหน้าจอแตกแต่ยังคงมีแสงสว่างจากหน้าจออยู่การสืบสวนในภายหลังพบว่าข้อความที่ยังไม่ได้อ่านนั้นเป็นข้อความสุดท้ายที่ปรากฏบนหน้าจอชื่อผู้ส่งไม่รู้จักแต่ข้อความนั้นจะกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญในปริศนานี้ ที่เกิดเหตุถูกตรวจสอบอย่างละเอียดรูปภาพงานแต่งงานของคู่รักยังคงแขวนอยู่บนผนังเป็นภาพนิ่งของช่วงเวลาที่เคยมีความสุขในภาพหนึ่งแอนนาและไมเคิลยืนอยู่ใต้ซุ้มดอกไม้ศีรษะของเธอพักพิงอยู่ที่ไหล่ของเขารอยยิ้มของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังในภาพอีกภาพหนึ่งพวกเขากำลังเต้นรำใต้แสงไฟสายที่นุ่มนวลท่ามกลางโลกของพวกเขาเอง ตอนนี้ผนังเดียวกันนั้นมีรอยเลือดกระจายเล็กน้อยจุดเล็กๆของเลือดสีแดงที่กระจายไปบนสีครีมอ่อนความประชดที่แสนขมขื่นเรื่องราวความรักที่เคยเป็นความฝันจบลงด้วยความรุนแรงที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ ทีมนิติเวชทำงานอย่างมีระเบียบ และพิถีพิถัน บันทึกรายละเอียดทุกอย่างรายงานชันสูตรศพจะยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจนการบาดเจ็บจากแรงกระแทกรอยแตกที่กะโหลกของแอนนาบ่งชี้ว่าเธอถูกตีหลายยอครั้งแต่ละครั้งมีแรงกระแทกมากกว่าครั้งก่อนรอยฟกช้ำตามแขนและข้อมือของเธอเล่าเรื่องอื่นเธอพยายามต่อสู้พยายามป้องกันตัวเองแต่กลับถูกทำลายโดยสิ้นเชิง เจ้าหน้าที่ผู้ชันสูตรคาดการเวลาที่เสียชีวิตไว้ระหว่าง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า มกราคม ถึง ศูนย์นาฬิกาห้านาทีของวันที่ หก มกราคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่การค้นพบที่น่าตกใจที่สุดคือการตั้งครรภ์ของเธอ แปด สัปดาห์น้ำหนักของการเปิดเผยนี้ทำให้คดีทั้งหมดต้องเปลี่ยนแปลงแอนนากำลังตั้งท้องมีชีวิตหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นขึ้นไมเคิลรู้หรือไม่และหากเขารู้สิ่งนั้น อาจจะเป็นจุดแตกหักที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้หรือเปล่า เพื่อนบ้านถูกสอบถามทันทีคำพูดของพวกเขาทำให้เกิดความสับสนหลายคนบอกว่าไมเคิลเป็นคนใจเย็นพูดจานุ่มนวลเป็นคนที่รักภรรยามากพวกเขาไม่เคยได้ยินเสียงตะโกนจากบ้านหลังนั้นและไม่เคยสงสัยยอว่ามีปัญหาอะไรแต่มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเป็นหญิงชราที่อาศัยอยู่ตรงข้ามได้สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆเธอพูดถึงเสียงทุบที่ได้ยินในช่วงเที่ยงคืนตามมาด้วยความเงียบยาวๆตอนนั้นเธอคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ของตกหล่นตอนนี้เธอไม่แน่ใจ เจ้าหน้าที่นำตัวไมเคิลไปควบคุมตัวในเช้าวันนั้นพาเขาไปที่สถานีตำรวจ ขณะเดียวกันนักสืบทำงานภายในบ้านท่ามกลางการจับกุมไมเคิลสังเกตเห็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดเขาไม่ได้ถามหาข่าวเกี่ยวกับแอนนาไม่ได้ขอคำอธิบายใดๆและไม่พยายามปฏิเสธสิ่งใดเขามองไปข้างหน้ามือค้างสภาพใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ คดีเริ่มเปิดเผยออกมาช้าๆแต่คำถามหนึ่งยังคงไม่ได้คำตอบทำไมคำตอบนี้ยังคงหายไป ไม่นานหลังจากนั้นกระแสการพูดถึงก็เริ่มแพร่หลายว่าการแต่งงานที่ดูเหมือน จะสมบูรณ์แบบนั้น ไม่ได้ไร้รอยตำหนิอย่างที่เห็นนักสืบจะเริ่มเปิดเผยความลับอันตรายและน่าเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพลวงตาของความรักและความทุ่มเทวันที่ หก มกราคม สองพันสิบสอง เพียงแค่เริ่มต้นความจริงยังคงฝังอยู่ใต้คำโกหกการไถรถและการกระทำสุดท้ายที่ไม่สามารถย้อนกลับได้การสืบสวนคดีฆาตกรรมของแอนนาทอมสันเพิ่งเริ่มต้นแต่คดีนี้ก็เริ่มเคลื่อนไหวไปในทางที่แตกต่าง หลังจากการค้นพบใหม่ๆเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด ก่อนวันเสียชีวิตของเธอเกือบหนึ่งเดือนนักสืบได้เรียกไมเคิลทอมสันมาสอบปากคำหลังจากที่พวกเขาตรวจสอบการโทรศัพท์ เก้าร้อยสิบเอ็ด ที่ไม่สบายใจของเขามีบางอย่างในเสียงของเขาที่ทำให้รู้สึกแปลกประหลาดเสียงของเขาดูนิ่งเกินไปและเก็บอารมณ์มากเกินไปในตอนแรกมันง่ายที่จะคิดว่าความตกใจ ทำให้เขารู้สึกชาหลายคนตอบสนองแบบนี้ในช่วงเวลาแห่งความเศร้าเสียใจแต่เมื่อการสัมภาษณ์ดัก ดำเนินไปนักสืบเริ่มสังเกตเห็นรอยร้าวในคำตอบของเขา เมื่อถูกถามว่าเกิดอะไรขึ้นไมเคิลตอบไม่ชัดเจนคำพูดของเขาขาดความดิบเถื่อน ที่พวกเขาคาดหวังจากชายคนหนึ่งที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไปในการโจมตีที่รุนแรงเขายอมรับว่ามีช่วงเวลาของความโกรธบอดแต่ความจำของเขาดูเหมือนจะมีช่องว่างเขาพยายามที่จะจำรายละเอียดของการต่อสู้แต่ดูเหมือนเหตุการณ์ทั้งหมด จะเบลอและผสมปนเปกันไปในหัวของเขาไทม์ไลน์ของการโจมตีนั้นไม่ตรงกัน เขาจำได้ว่าเห็นโทรศัพท์ของแอนนาสว่างขึ้นข้อความที่ไม่ได้อ่านปรากฏอยู่บนหน้าจอแต่อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาต่อจากนั้นดูเหมือน จะเป็นการผสมผสานของเหตุการณ์ที่ขาดหายไปข้อความนั้นเองก็ง่ายๆแต่ทำลายล้างในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของคืนวันที่แอนนาเสียชีวิตโทรศัพท์ของเธอได้รับข้อความที่เปลี่ยนทุกอย่างไป ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเด็กหรอก พระเจ้ามีแผนสำหรับพวกเราไมเคิลได้เห็นข้อความนั้นและในช่วงเวลานั้นบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาก็เปลี่ยนแปลงไป วิธีที่เขาพูดถึงข้อความนั้นต่างออกไปจากส่วนอื่นๆของคำแถลงท่าทางของเขากระตุกแข็งที่มือที่เคยประสานกันอย่างหลวมๆกลับบีบแน่นจนเป็นกำปั้นนั่นคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เบอร์โทรศัพท์นั้นเริ่มแรกไม่แสดงแต่เจ้าหน้าที่ตามรอยกลับไปจนถึงปัสเตอริยากรีนพนักงานศาสนาที่มีชื่อเสียงในโบสถ์ของคู่รักเป็นพ่อที่มีลูกสองคนและมีชื่อเสียงในการช่วยคู่รักหนุ่มสาวผ่าน ช่วงเวลาอันยากลำบากมาเป็นเวลาหลายปีแอนนาได้พึ่งพิงเขาเพื่อรับการสนับสนุนทางอารมณ์ และจิตวิญญาณแต่ไม่นานก็ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามากกว่าการอธิษฐานและคำแนะนำเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบันทึกโทรศัพท์ของแอนนาแม่แบบที่น่าตกใจเริ่มปรากฏการโทรในเวลากลางคืนการพบปลับข้อความที่ส่งในเวลาที่ไม่ปกติมันไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองครั้งแต่มันมีจำนวนหลายร้อยครั้งที่ยืดเยื้อไปนานหลายเดือนบางข้อความสั้นๆแต่บางข้อความลึกซึ้งและเป็นส่วนตัวข้อความหนึ่งโดยเฉพาะที่ส่งออกไปก่อนวันเสียชีวิตของเธอเพียงไม่กี่สัปดาห์บอกไม่ถึงความจริงอันเจ็บปวดที่เธอซ่อนไว้ ฉันไม่สามารถโกหกเขาต่อไปได้ ไมเคิลไม่รู้เกี่ยวกับข้อความเหล่านี้ ยังไม่รู้แต่สิ่งที่เขาเห็นในคืนวันที่ ห้า มกราคม สองพันสิบสอง มันทำลายเขาภรรยาของเขากำลังตั้งท้องแต่เด็กนั้นไม่ใช่ของเขาการเปิดเผยนี้ทำให้นักสืบต้องย้อนกลับไปที่การเดินทางชีวิตของไมเคิลและแอนนาร่วมกัน สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตไมเคิลและแอนนาได้อยู่ด้วยกันมานาน ห้า ปีแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาสร้างขึ้นจากความรักความเชื่อใจและความทุ่มเทเธอคอยสนับสนุนนอเขาผ่านงานที่เต็มไปด้วยความท้าทายของเขาในฐานะวิศวกรซอฟต์แวร์และเขาก็ชื่นชมในจิตวิญญาณอันอ่อนโยนและความเชื่อที่มั่นคงของเธอความสัมพันธ์ของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอิจฉาเป็นพันธมิตรที่ไม่สามารถทำลายได้ แต่ชีวิตมีวิธีทดสอบแม้แต่หลักฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด เพียงปีเดียวก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานโลกของไมเคิลเกือบจะถูกพรากไปจากเขาอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบ่ายวันฝนตกรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่คนขับถูกเบี่ยงเบนความสนใจชั่วขณะขับฝ่าไฟแดงด้วยความเร็วเต็มที่รถของไมเคิลถูกบดขยี้ในทันทีการบาดเจ็บของเขาหนักมากกระดูกหักหลายจุดเลือดออกภายในบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังเป็นเวลาแปดเดือนเต็มที่เขานอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลทนทุกข์กับการผ่าตัดและการบำบัดที่เจ็บปวด แอนนาอยู่ข้างเขาทุกย่างก้าวเธอคือนักรบคนหนึ่งที่นอนอยู่ในเก้าอี้ไม่สะดวกข้างเตียงของเขาคอยสู้กับบริษัทประกันภัยและกรอกเอกสารเมื่อเขาอ่อนแอเกินกว่าจะทำเองเธอคือนักรบคนหนึ่งที่กระซิบคำปลอบโยนเมื่อเขาตื่นขึ้นมาด้วยการกรีดร้องจากความเจ็บปวด แต่เธอก็เป็นคนที่รู้สึกถึงน้ำหนักของความเหงามากที่สุดไมเคิลเคยเป็นชายที่แข็งแกร่งและพึ่งพาได้เป็นสามีที่ผู้หญิงสามารถพึ่งพาได้แต่หลังจากอุบัติเหตุเขากลายเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิมเขาแตกสลายอ่อนแอไม่สามารถสัมผัสเธอได้ไม่สามารถรักเธอในแบบที่เขาเคยรักเธอรู้สึกว่าเขาห่างเหินจากเธอความอ่อนแอของเขากลายเป็นเดือนๆและผู้หญิงที่เคยมีชีวิตชีวาตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นอากาศที่มองไม่เห็นข้างเขา เธอหันไปหาโบสถ์เพื่อการปลอบโยนปัสเตอร์เอลียากรีนเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับคู่รักคอยแนะนำพวกเขาผ่านการให้คำปรึกษาก่อนแต่งงานและมอบคำแนะนำทางจิตวิญญาณในยามที่พวกเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนแรกการสนทนาเหล่านั้น ก็แค่การพูดคุยเรื่องศรัทธาความอดทน และความอึดอัดใจเขาบอกเธอให้แข็งแกร่งและเชื่อในเวลาของพระเจ้าแต่คำแนะนำทางจิตวิญญาณนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นการพบกันเริ่มบ่อยขึ้นโดยปกติแล้วจะพบกันในออฟฟิศของเขาหลังจากการประกอบพิธีตอนเย็นการสนทนาเริ่มลึกซึ้งขึ้นและเป็นเรื่องส่วนตัว แอนนาพูดถึงความเจ็บปวดความเหงาของเธอและความกลัวว่าไมเคิลจะไม่สามารถฟื้นตัวได้เอลียาฟังและปลอบโยนเธอและในช่วงเวลานั้นเส้นแบ่งระหว่างการให้คำปรึกษากับการข้ามเส้นเริ่ม เบลอ ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นเธอบอกกับตัวเองว่าเป็นแค่ความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดมันไม่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงเวลาที่ไมเคิลและถูกปล่อยออกจากโรงพยาบาลในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเอ็ด แอนนาได้ตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์นี้เธอรู้สึกผิดละอายใจกับสิ่งที่เธอทำไมเคิลรอดชีวิตเขาสู้จนกลับมาหาเธอและตอนนี้เธอต้องการซ่อมแซมความสัมพันธ์ของพวกเขาเธออยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ปล่อยอดีตให้ผ่านไปสำหรับหลายเดือนเธอพยายามบอกตัวเองว่าถ้าเธอรักไมเคิลมากพอถ้าเธอลองพยายามให้มากพอ เธอจะลบล้างบาปของตัวเองได้แต่ อดีตมักจะตามมาเสมอ เธอประมาทไปแล้วมีการกระซิบมีการมองตากันในที่สาธารณะมากเกินไปมีสัญญาณมากเกินไปว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องมีผู้คนในโบสถ์ที่เริ่มสังเกตเห็นผู้คนที่เริ่มสงสัยว่าแอนนาทำไมถึงอยู่กับปัสเตอร์เอลียาบ่อยนักหลังจากการประกอบพิธีเสร็จสิ้นแล้วถึงกระนั้นเธอยังเชื่อว่าตัวเองจะสามารถเดินต่อไปได้จนกระทั่งเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด เมื่อเธอขาดประจำเดือนในตอนแรกเธอคิดว่าเป็นแค่ความเครียดแต่เมื่อเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ความจริงเริ่มคลี่คลายเธอตั้งท้องความกลัวเข้ามาไมเคิลกำลังฟื้นตัวแต่พวกเขายังไม่ได้หมอ นี่ความสัมพันธ์เธอรู้ความจริงก่อนที่เธอจะตรวจสอบจิตใจของเธอเริ่มวิ่งหาทางออกเธอจะสามารถให้เด็กคนนี้เป็นของไมเคิลได้หรือไม่เธอจะสารภาพและขอการอภัยไหมเอลียาจะทิ้งภรรยาของเขาเพื่อเธอไหม คำตอบยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือการแต่งงานของเธอกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย และในที่สุด เส้นด้ายนั้นจะขาดออกในวิธีที่รุนแรงที่สุด ที่สามารถจินตนาการได้นักสืบไม่แน่ใจว่าไมเคิลรู้มากแค่ไหนก่อนคืนสุดท้ายแต่มีข้อเท็จจริง ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในวันที่ ห้า มกราคม สองพันสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีไมเคิลเห็นข้อความที่เปลี่ยนทุกอย่างและ จนถึงเที่ยงคืนแอนนาก็เสียชีวิตแล้วความจริงกำลังคลี่คลาย และภาพที่มันสร้างขึ้นนั้น มืดมนกว่าที่ใครๆ คาดคิด ถึงพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด แอนนาเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของความลับที่เธอแบกรับไว้ความลับแบบนั้น ที่นั่งอยู่ในท้องรัดแน่นขึ้น เรื่อยๆทุกวันเธอหวังและอธิษฐานว่าการขาดประจำเดือนของเธอคงเป็นแค่ความเครียดแต่เมื่อเธอยืนอยู่หน้ากระจกถือชุดทดสอบการตั้งครรภ์ที่เป็นบวกเธอรู้สึกถึงคลื่นความกลัวแผ่เข้ามานี่ไม่ใช่ลูกของไมเคิลเธอนั่งอยู่บนขอบเตียงจ้องมองที่ชุดทดสอบสองเส้นชัดเจนและเด็ดขาดผนังรอบตัวเธอเหมือนจะเข้ามาล้อมเธอไมเคิลกำลังฟื้นตัวแต่ความใกล้ชิดของพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนับจากอุบัติเหตุ เขาอ่อนแอเกินไปตั้งใจฟื้นฟูตัวเอง เธอรู้ดีว่าแปลว่ามันคืออะไรเธอรู้ว่าเป็นลูกของใครหลายวันผ่านไปเธอพยายามจะโน้มน้าวตัวเองว่า ถ้าเธอแสดงบทบาทเป็นภรรยาที่รักไมเคิลไม่มีใครจะสงสัยเลยว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเขาเธออยู่กับไมเคิลมาหลายปีใครจะสงสัยได้ว่าเด็กเป็นของเขาแต่ความรู้สึกผิดมันไม่หยุดนิ่งมันแทรกซึมเข้าไปในการโกหกที่พยายามสร้างขึ้นมาอย่างรอบคอบเธอพยายามหลีกเลี่ยงเอลียากรีนเพื่อห่างเหินจากความล่อลวงที่ได้ทำลายชีวิตไปมากมายแล้วแต่ก็ไม่ง่ายเลยพวกเขามีความผูกพันกันตอนนี้ เส้นด้ายที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงพวกเขาไว้ในความลับช่วงเวลาร่วมกันของพวกเขาเคยเป็นแค่จูบที่ถูกขโมยมาการกระซิบหลังประตูที่ปิดสนิทแต่ตอนนี้มันคือเด็กคนหนึ่งที่กำลังเติบโตในตัวเธอเป็นเครื่องเตือนใจถาวรของการหักหลังที่เธออยากลบมันไป เธอบอกตัวเองว่ามันจบแล้วว่ามันต้องจบแต่พยานจะบอกอีกอย่างแม้ จะพยายามตัดสัมพันธ์แอนนาและเอลียายังคงพบกันพวกเขาคิดว่าพวกเขารอบคอบแล้วค่ำคืนหลังการประกอบพิธีการพบกันที่จอดรถการโทรศัพท์ที่เบาๆหลังจากไมเคิลหลับไปแต่คนมักพูดกันและข่าวลือแพร่กระจายเร็วคืนหนึ่งภรรยาของเดอาคอนเห็นพวกเขาที่ลานจอดรถที่แสงไฟสลัวมันเป็นช่วงเวลาผ่านไปเร็วแต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความตกตะลึงในหมู่ผู้ร่วมศาสนามือของเอลียาวางอยู่ที่หลังส่วนล่างของแอนนานิ้วของเธอจับเสื้อแจ็คเก็ตของเขาหัวของพวกเขาใกล้กลบ อันเหมือนกำลังแบ่งปันความลับที่หนักเกินคำพูดมันไม่ใช่การจูบแต่ก็เพียงพอให้คนสังเกตเห็นคนเริ่มสังเกตว่าแอนนาหลีกเลี่ยงการมองหน้าของไมเคิลในระหว่างการประกอบพิธีวันอาทิตย์เอลียาดูเหมือน จะไม่สงบตลอดเวลาดวงตาของเขาคอยสอดส่องไปทั่วห้องร่างกายของแอนนาเริ่มเปลี่ยนไปรูปร่างของเธอนุ่มนวลขึ้นในทางที่ไม่สามารถมองข้ามได้จากนั้นก็เริ่มมีการสนทนาเงียยบยบหลังประตูที่ปิดสนิทการมองตากันอย่างสงสัย และเริ่มมีความสงสัยร่วมกันและไม่นานข่าวลือก็ไปถึงไมเคิลในตอนแรกเขาปฏิเสธเขารักแอนนามากเกินกว่าจะ พระเชื่อว่าเธอจะหักหลังเขาแบบนั้นเขาบอกกับตัวเองว่าแค่นี้คือการพูดถึงข่าวหรือการพูดคุยแบบนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อผู้คนไม่มีอะไรทำแต่ความสงสัยนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด ไมเคิลไปที่โบสถ์โดยไม่บอกใครต้องการเซอร์ไพรส์แอนนาขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวสำหรับการบริการของเยาวชนเขาเดินอเข้าไปทางประตูข้างกลิ่นของไม้เก่าและเทียนที่กำลังเผาเต็มอากาศเขาคาดหวัง ที่จะเจอเธอจัดเก้าอี้หรือจัดระเบียบบอหนังสือเพลงแต่แทนที่จะพบกับสิ่งนั้นเขากลับพบเธอและเอลียาอยู่ในอ้อมกอดเงียบๆไม่มีการจูบอย่างเร่าร้อนนอไม่มีการแสดงออกที่ชัดเจนของความใกล้ชิดแต่เป็นวิธีที่เธอจับเขาไว้นิ้วมือของเธอจับที่ด้านหลังเสื้อของเขาเหมือนกับว่าเธอกำลังจับบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่อาจปล่อยมันไปได้ วิธีที่เอลียาจูบหน้าผากของเธอกระซิบบางสิ่งบางอย่างที่ไมเคิลไม่ได้ยินอะไรบางอย่างในตัวไมเคิลเปลี่ยนไปเขาตาบอดมาตลอดหลายเดือนเชื่อมั่นว่าความรักของแอนนายังคงเป็นของเขาคนเดียวแต่ในช่วงเวลานั้นทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นการมองตลับตลับการใช้เวลากลางคืนด้วยกันลูกที่เธอไม่เคยเฉลิมฉลองเหมือนที่เขาคาดหวังมันไม่ใช่ลูกของเขาแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่เดินออกไปเงียบๆมองงอดูและรอคอยสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม สองพันสิบสอง ผ่านไปในความเงียบที่ทนไม่ได้ไมเคิลทำตัวปกติเขาตื่นนอนข้างๆเธอจูบหน้าผากเธอ ก่อนออกไปทำงานทำเหมือนทุกอย่างยังคงปกติแต่ใต้ความสงบภายนอกนั้นมีบางสิ่งเดือดพล่านในตัวเขาจากนั้นก็ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันสิบสอง คืนที่เกิดการฆาตกรรมคู่รักทานอาหารค่ำด้วยกันเหมือนทุกครั้งที่ทำแอนนาคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติเธอไม่รู้เลยว่าเธอกำลังใช้เวลาชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตเธอนาฬิกากำลังเดินไปที่ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อโทรศัพท์ของเธอสั่นบนโต๊ะไมเคิลเห็นมันหน้าจอสว่างขึ้น เผยให้เห็นข้อความที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น อย่ากังวลเกี่ยวกับเด็กข้าพเจ้ามีแผนสำหรับเราชื่อผู้ส่งไม่ได้บันทึกไว้ แต่ไมเคิลไม่จำเป็นต้องดูเขารู้ทุกอย่างในตัวเขาพังทลายลงหลายเดือนของความสงสัยข่าวลือภาพของแอนนาที่อยู่ในอ้อมแขนของผู้ชายคนอื่นทุกอย่างระเบิด ในทันทีรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถัดไปถูกสืบสวนโดยนักสืบ การโจมตีแรกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้แอนนาตกลงไปที่พื้นขากรรไกรของเธอแตกเมื่อกระทบพื้นเสียงดังกรอบดังไปทั่วห้องเธอพยายามคลานหนีอย่างกระวนกระวายเพื่อหาทางออกจากเขาแต่เขาก็อยู่ตรงนั้นแล้วเธอพยายามเอื้อมมือไปหาบางสิ่งบางทีอาจเป็นข้างเตียงหรือโคมไฟแต่ไมเคิลคว้าเธอก่อนเขาฉุดเธอด้วยเส้นผมของเธอลมหายใจของเธอหนักและกระหายแล้วเขาก็กดศีรษะของเธอลงกับพื้นออกครั้งแล้วครั้งเล่าเลือดไหลออกจากตัวเธอซึมลงไปในพรมเปรอะเปื้อนบ้านที่พวกเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความรักร่างกายของเธอสั่นแล้วก็หยุด นิ่งจนถึงเที่ยงคืนบ้านเงียบสงัดไมเคิลไม่วิ่งหนีเขาไม่ได้ซ่อนหลักฐาน หรือพยายามหนีเขาแค่ยืนอยู่ที่นั่นมองดูสิ่งที่เขาทำจากนั้นเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรไปที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เสียงของเขาดูสงบเกินไปเมื่อเขาพูดถึงเหตุการณ์นี้ทันทีที่ตำรวจมาถึงแอนนาก็จากไปแล้วข่าวการฆาตกรรมของแอนนาทอมสันแพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็วเปลี่ยนจากย่านชานเมืองที่เงียบสงบกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจระดับชาติ สิ่งที่เริ่มต้นเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่นึกฝันตอนนี้กลายเป็นละครในห้องศาลไปแล้ว วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสิบสอง หลังจากหลายเดือนของการสืบสวน ไมเคิล ทอมสัน ถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในข้อหาฆาตกรรมในระดับสองจากช่วงเริ่มต้นการพิจารณาคดีมันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่แบ่งแยก ผู้ที่ติดตามมันออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมองว่าไมเคิลเป็นชายผู้สิ้นหวังที่ถูกผลักดันจนถึงขีดจำกัดของตัวเอง และกลุ่มที่สองเห็นว่าเขาคือฆาตกรที่โหดร้ายซึ่งไม่สมควรได้รับความเห็นใจ การดำเนินคดีของฝ่ายโจทก์นั้นเต็มไปด้วยข้อเท็จจริงที่เย็นชาหลักฐาน ที่ชี้ชัดต่อไมเคิลนั้นหนักหน่วงมาก ไม่มีร่องรอยของการบุกเข้าไปไม่มีสัญญาณว่าคนภายนอกเกี่ยวข้องบาดแผลที่ร่างกายยอของแอนนาวิธีที่เลือดไหลลงไปใต้หัวของเธอความรุนแรงของการโจมตีทั้งหมดนั้นบ่งชี้ไปที่ข้อสรุปที่ไม่อาจปฏิเสธได้ไมเคิลไม่ได้แค่ฆ่าภรรยาของเขาเขาทำมันในแบบที่เป็นเรื่องส่วนตัวใกล้ชิดไม่หยุดยั้งพวกเขาวาดภาพเขาเป็นชายผู้ที่สูญเสียการควบคุมตัวเองขับเคลื่อนด้วยความไม่มั่นคงในตัวเองและความหึงหวงที่ไม่สามารถยับยั้งไอ ดอพวกเขาอ้างว่าเขาปล่อยให้ความโกรธของเขาสะสมมาหลายสัปดาห์รอช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะลงมือ คณะลูกขุนได้เห็นภาพของร่างกายที่ถูกทำร้ายของแอนนาเลือดแห้งบนพรมข้อความที่เป็นสัญญาณเริ่มต้นแต่ฝ่ายจำเลยมีเรื่องเล่าอีกมุมหนึ่งไมเคิลคือชายที่มีความรักชายที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ภรรยาของงอเขาเพียงเพื่อค้นพบว่าเธอกำลังตั้งท้องกับลูกของผู้ชายคนอื่นพวกเขาพูดถึงอุบัติเหตุของเขาการฟื้นฟูที่ช้าความโดดเดี่ยวที่เขาต้องทนในขณะที่แอนนาไปหาความสะดวกสบายจากที่อื่น ห้องศาลเงียบลงเมื่อรายละเอียดของการนอกใจของแอนนาถูกเปิดเผยสำหรับบางคนมันเป็นหลักฐานว่าไมเคิลถูกหักหลังในวิธีที่เลวร้ายที่สุดที่สามารถจินตนาการได้สำหรับคนอื่นๆมันเป็นความพยายามที่โหดร้ายในการให้เหตุผลกับอาชญากรรม ที่ไม่มีข้อแก้ตัว จากนั้นก็ถึงบาทหลวงเอลียากรีนการปรากฏตัวของเขาในห้องศาลนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดชื่อเสียงของเขาที่เคยไม่สามารถแตะต้องได้ถูกทำลายจากการนอกใจแต่เขายังคงเดินเข้ามาด้วยศีรษะที่ยกสูงการให้การของเป็นสิ่งสำคัญฝ่ายโจทก์ต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เคยตั้งใจให้แอนนาทิ้งไมเคิลไปความสัมพันธ์ของพวกเขาถึงแม้ว่าจะไม่ถูกต้องแต่มันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายการแต่งงาน เสียงของเขาสั่นขณะที่เขาพูดเขายอมรับการนอกใจยอมรับความล้มเหลวของตัวเอง ในฐานะบาทหลวง และในฐานะชายคนหนึ่งแต่ปฏิเสธว่าเขาเคยบอกให้แอนนาเดินออกจากสามีของเธอแต่ขณะที่เขาพูดนั้นมีความตึงเครียดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในอากาศบางคนในห้องศาลเชื่อว่าเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างที่เขารู้มากกว่าที่เขากล่าวออกมาขณะที่บางคนไม่สามารถละสายตาจากไมเคิลได้ดูเหมือนว่าเขานั่งอยู่นิ่งๆใบหน้าของเขาอ่านไม่ออกขณะที่ชายคนที่ขโมยภรรยาของเขาพูดถึงเธอในอดีต จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสิบสอง คดีนี้ได้ครอบงำความสนใจของทั้งประเทศ ใช้เวลานานถึงสี่ชั่วโมงสำหรับคณะลูกขุนในการตัดสินไมเคิลถูกตัดสินว่ามีความผิดเขาแทบจะไม่แสดงอาการใดๆเมื่อคำพิพากษาถูกอ่านออกมา ยี่สิบ ปีสองเดือนในเรือนจำครั้งแรกที่ความรู้สึกทั้งหมดดูเหมือนจะถ่วงลงบนเขาเสียงกระซิบในห้องศาลเสียงพึมพำจากคอรอบครัวที่กำลังโศกเศร้าของแอนนาเสียงสะอื้นเงียบๆจากคนที่เคยเชื่อในตัวเขาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันกลายเป็นช่วงเวลที่หนักหน่วงแม่ของแอนนาล้มลงร้องไห้แนบรูปถ่ายของลูกสาวของเธอเอาไว้แน่นเธอนั่งฟังการพิจารณาทุกครั้งทุกการเล่าซ้ำถึงช่วงเวลาสุดท้ายของลูกสาวของ องค์เธอและตอนนี้ความยุติธรรมหากมันจะเรียกว่าความยุติธรรม ก็ได้ได้ถูกบังคับใช้แล้ว แต่ความยุติธรรมไม่ได้ทำให้แอนนากลับมาและมันไม่ได้ตอบคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในใจที่ยังคงมีอยู่มาอีกหลายปีข้างหน้า ไมเคิลไม่ได้ปฏิเสธการกระทำของเขาเขาไม่เคยพยายามที่จะปกป้องสิ่งที่เขาทำแต่เขาคือฆาตกรไร้จิตใจจริงหรือเขาคือแค่ชายคนหนึ่งที่หัวใจถูกทำลายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้อีกต่อไป สื่อมวลชนต่างขุดคุ้ยรายละเอียดทุกอย่างของคดีบางนักข่าวอธิบายเขาว่าเป็นบุคคล ที่น่าสงสารชายที่ถูกผลักดันจนเกินขีดจำกัดบางคนก็ปฏิเสธที่จะให้ความเมตตาเขาเรียกเขาว่าปีศาจที่พรากชีวิตของหญิงสาวผู้ไร้เดียงสาไปในช่วงเวลาที่อารมณ์ไม่สามารถควบคุมได้การตายของแอนนากลายอเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมในครอบครัวที่ช็อกที่สุดในประวัติศาสตร์ของแอตแลนตาบ้านที่เกิดเหตุได้ถูกขายออกไปอย่างเงียบๆโดยเจ้าของใหม่ไม่รู้ว่ามีเลือดเคยเปื้อนพื้นห้องนอนในที่นั่น โบสถ์ได้ถอยห่างจากเอลียากรีนแม้ว่าสมาชิกบางคนในชุมชนจะยังคงกระซิบถึงบทบาทที่แท้จริงของเขาในเหตุการณ์ ที่น่าสลดนี้ต่อไปอีกหลายปีชื่อของไมเคิลจะถูกกล่าวถึงในเสียงกระซิบเรื่องราวของเขาถูกใช้เป็นบทเรียนเตือนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความรักกลายเป็นการยึดติดเมื่อความไว้วางใจถูกทำลายจนไม่สามารถเยียวยาได้ แม้กระทั่งหลายทศวรรษต่อมาคนยังคงเถียงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นจริงๆมันสามารถป้องกันได้ไหม หรือไมเคิลเป็นแค่ชายที่หมดความอดทนหรือเขาเคยเป็นคนอันตรายที่รอเวลาที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของงอเขาไม่มีใครจะรู้ได้อย่างแท้จริงแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงแน่นอนคือการแต่งงานที่เคยเต็มไปด้วยความรักได้จบลงด้วยวิธีที่รุนแรงที่สุดที่สามารถจินตนาการได้ อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดการอัปเดต ในทุกๆวันและคุณสามารถดูคดีที่น่าตกใจอีกคดีหนึ่งที่เราได้นำเสนอการแต่งงานที่จบลงด้วยการนอกใจจากเพื่อนบ้านที่ร่ำรวยซึ่งจบลงด้วยการฆาตกรรมอย่าลืมดูและแสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์